ถ้าเป็นสมัยก่อนอะคนทำงานอะก็จะโฟกัสโฟกัสโฟกัสพอเราโฟกัสมากขึ้นมากขึ้นบางทีมันจำเป็นจะต้องคลาย มันจำเป็นจะต้อง refocus หรือทำให้ตัวเองมันยืดขึ้นมาด้วย resilience skill อะ วันนี้เวลาที่เราจะทำงานหรือเราใช้ชีวิตนะ บางทีอะการใช้ชีวิตมันก็ต้องมีทักษะ มันก็ต้องมี skill อะเช่นกันกับการทำงานอะเราจะได้ยิน skill นี้บ่อยมากเลยค่ะ resilience skill resilience skill เฮ้ยเมื่อก่อนเนี้ยไม่เคยได้ยินเลยอะทักษะเนี้ยแต่ทุกวันนี้มันดังมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันเห็นกันบ่อยครั้งมากขึ้น resilience skill อะมันคือเป็นทักษะแห่งความยืดหยุ่น เมื่อก่อนจำเป็นไหมอะหรืออาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ คนก็เลยไม่ได้เรียนรู้ใน skill นี้หรือไม่ได้พูดถึง ถ้าเป็นสมัยก่อนอะคนทำงานอะก็จะโฟกัสโฟกัสโฟกัส มีทั้ง soft skill มีทั้ง hard skill ที่ให้เราอะโฟกัสได้ แต่ว่า ไอ้ skill หนึ่งอะคือความยืดหยุ่นอะพอเราโฟกัสมากขึ้นมากขึ้นบางทีมันจำเป็นจะต้องคลาย มันจำเป็นจะต้อง refocus หรือทำให้ตัวเองมันยืดขึ้นมาด้วย resilience skill อะ แล้ว resilience skill เนี่ยมันช่วยอะไรนะคะ resilience skill อะมันทำให้เราอะทำงานได้ยืดหยุ่นมากขึ้น มองข้ามไปได้มากขึ้นอะแล้วก็ relax มากขึ้น เพราะถ้าเราไม่เข้าใจ skill ทักษะของความยืดหยุ่นอะบางทีเราทำงานไปเราไม่รู้สึกว่า relax เราก็จะเห็นได้เลยว่าทำไมอยู่ดีมันเครียดโดยไม่รู้ตัว ก็เพราะว่าไอ้ resilience skill เนี่ยเราอะไม่ได้ฝึก Leo Babauta ซึ่งศึกษาเรื่องของ resilience skill เนี่ยเขาเขียนหนังสือ The Power of Less คือพลังแห่งการมีน้อยอะและเขียนหนังสือเรื่อง Zen Habit คือพฤติกรรมของความว่างเปล่าอะ หรือการที่มีน้อย หรือการที่เรายืดหยุ่นก็ตามอะไอ้ resilience skill เนี่ยทักษะของความยืดหยุ่นเนี่ยเป็นทักษะที่ทุกวันนี้ทุกคนควรจะมีนะ เพราะวันนี้เราจะเห็นว่าหลาย ๆ คนเป็น go getter อะคือมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายอย่างเดียวอะอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเอาอยากจะเป็น เห็นใครมีก็อยากจะได้บ้าง เขามีนู่นเขามีนี่ เราก็ไปตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีบ้าง เพราะว่าไม่ได้ฝึกทักษะแห่งการยืดหยุ่นเนี่ยแหละ ถ้าเราเข้าใจ resilience skill หรือเรามีทักษะนี้นะคะ เราจะรู้เลยว่า จริง ๆ แล้วว่ามันทำได้หลายอย่างมากเลย มันทำให้ชีวิตของเราผ่อนคลายได้เยอะมากเลยอะ resilience skill หลัก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้อยากจะพูดถึงอะคือเมื่อเรายืดหยุ่นน่ะเราต้องกำจัดความเครียดที่มันไม่จำเป็น หรือว่า remove extra stress ออกไปให้ได้ เชื่อไหมคนเมืองอะมีความเครียดที่สะสมเยอะมาก และไอ้ความเครียดสะสมเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราดูดีๆนะมันมาจากความเครียดที่มันไม่จำเป็นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้จะทำยังไงดีอะเราลองดูว่าของบางอย่างมันควรจะเครียดหรือเปล่า เช่นทำนู่นไม่ทันทำนี่ไม่ทัน คือทุกอย่างในชีวิตมันจะต้อง on time ไปหมดหรือเปล่า มันควรจะเครียดขนาดนั้นหรือไม่เนาะ ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย หรืออะไรที่เรา remove ได้อะเรา remove extra stress ออกไปอะเราจะรู้เลยว่าแค่ผ่อนคลายมากขึ้น แค่วางความเครียดต่างๆ ที่มันไม่จำเป็นนะ ลงไปอะชีวิตก็ง่ายขึ้นแล้ว ข้อที่ 2 ของ resilience skill นะที่ทำให้เราอะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ก็คือการ replenish yourself คือการที่ทำให้เราอะรู้สึกเติมเต็มได้ แล้วเติมเต็มได้กับของง่ายๆอ่ะของธรรมชาติรอบตัว โดยไม่ต้องเยอะเลยกับชีวิต บางคนรู้สึกว่า it's not enough อ่ะมันไม่เคยเพียงพอ แล้วมันก็อยากจะได้มากขึ้นมากขึ้น มันไม่มีอะไรที่เพียงพอเลยอ่ะเพราะว่าเราไม่มีความสุขกับของง่ายๆ เช่น ถ้าเราประสบความสำเร็จบางอย่าง มันกลายเป็นของเสพติดไปซะแล้วอะเราไม่ได้มีชีวิตกับของที่เรียบง่าย ถ้าเรา replenish yourself ได้แบบง่ายๆนะ เช่น วันนี้เห็นท้องฟ้ามันสวยดีอะเราก็รู้สึกดีกับมัน วันนี้เห็นฝนกำลังจะตก ก็รู้สึกสดชื่นกับมัน เห็นต้นหญ้าอยู่ข้างทาง เห็นธรรมชาติ แล้วก็รู้สึกดีกับมัน คือเติมเต็มได้กับของง่ายๆ มีความสุขกับของง่ายๆอ่ะ เราจะรู้เลยว่าจริงๆอ่ะ ไอการ replenish yourself เนี่ย มันช่วยได้เยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกเพียงแค่ 2 ข้อนี้นะ ไอ้พฤติกรรมเล็กๆเล็กๆเหล่านี้เราจะรู้เลยว่าเราจะสำเร็จเร็วขึ้น แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น แทนที่เราจะไปโฟกัสที่เป้าหมายเนี่ย เรามาโฟกัสวิธีที่เราจะบริหารจัดการอะเราจะบริหารจัดการมันยังไง เราจะ handle มันยังไงดีอะแบบนี้มันคือทักษะของ resilience skill เราก็จะเข้าใจเลยว่า อ๋อ ประสบความสำเร็จอะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเครียดก็ได้ ชีวิตอะอย่าเครียดมากเลย เดี๋ยวแก่เร็ว ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ ApailuckTan